ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ประวัติผู้เสนอขอรับรางวัล นางสาวสุกานดา ใจกล้า ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประวัติด้านการทำงาน เคยปฏิบัติการสอนในโรงเรียนตากสินศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประวัติการรับราชการ รับราชการบรรจุดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัย ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครู สอนระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัย อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี รวมประสบการณ์สอนระยะเวลา สิบ ปี ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลครูโรงเรียนเอกชนดีเด่น โอเปค Teacher Award สองพันสิบเจ็ด งานสัปดาห์วันการศึกษาเอกชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน รางวัลครูผู้สอนนักเรียนรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับอำเภอเมือง ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบ รางวัลครูผู้สอนนักเรียนรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันกิจกรรมปั้นดินน้ำมันระดับชั้นปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลพระราชทาน เข้ารับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ณ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์อิมแพ็คเมืองทองธานี ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้มีผลที่เกิดกับผู้เรียนจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียนระดับปฐมวัย โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเหมาะสมกับศักยภาพผู้เรียน ด้วยการศึกษา วิเคราะห์วางแผน และออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ที่กำหนดไว้ เพื่อนำมาจัดทำแผนการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาความคิด บูรณาการเชื่อมโยงกับสาระการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่การจัดกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ การศึกษาค้นคว้าทดลอง การเรียนรู้นอกสถานที่ภายในโรงเรียน ให้ผู้เรียนได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการพัฒนาทักษะทางภาษา สำหรับผู้เรียนปฐมวัย ซึ่งเป็นกิจกรรมให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เป็นรายบุคคล และรายกลุ่ม โดยครูทำหน้าที่สนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน และพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ
ภายใต้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ Active Learning โดยบูรณาการการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยและความสนใจของผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ภายใต้การจัดประสบการณ์ รูปแบบการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยซิต้าโมเดล ซึ่งเป็นกรอบแนวคิดที่เกิดจากการจัดประสบการณ์ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านสมวัย และส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ผ่านโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นฐาน ควบคู่กับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยซิต้าโมเดล ซิต้าโมเดล มาจากคำว่า S Science Project การจัดประสบการณ์โดยใช้โครงงานวิทยาศาสตร์เป็นฐาน I Integration บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง T Thinking Skill สร้างเสริมพัฒนาทักษะกระบวนการคิด A Apply การประยุกต์ใช้ มูลเหตุจูงใจในการสร้างนวัตกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยซิต้าโมเดล ผ่านการจัดประสบการณ์โดยใช้โครงงานวิทยาศาสตร์เป็นฐาน เนื่องจากการศึกษาปฐมวัยที่ควรตระหนักนั่นก็คือ พัฒนาการทั้งสี่ด้าน และพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ซึ่งถือว่าเป็นพัฒนาการที่สำคัญในการเรียนรู้ของเด็กช่วงอายุ ศูนย์ถึงหก ปี ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญและจำเป็นที่สุดในการพัฒนาสมอง เนื่องจากเป็นระบบที่มีความซับซ้อน การที่เด็กปฐมวัยได้คิดสื่อสารความต้องการของตนเองกับผู้อื่น นั่นเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาทักษะด้านต่างๆของเด็ก และจากการประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยที่ผ่านมา นักเรียนมีพัฒนาการด้านสติปัญญา อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำกว่าด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ และด้านสังคม ข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอน พบว่าผู้เรียนมีปัญหาด้านการคิดอย่างมีเหตุมีผล และการแก้ปัญหาที่เป็นระบบตามวัยไม่ได้ จึงดำเนินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ภายใต้รูปแบบการจัดกิจกรรมแบบซิต้าโมเดล คือการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยใช้โครงงานวิทยาศาสตร์เป็นฐาน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนในระดับที่สูงต่อไป โดยการมีกระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Do ขั้นเตรียมการ ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย วิเคราะห์ผู้เรียนจากการประเมินด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสนทนา การตอบคำถาม หรือการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน สอง Plan ขั้นดำเนินการ เป็นการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ภายใต้รูปแบบการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยซิต้าโมเดล และการจัดกระบวนการในรูปแบบซิต้าโมเดล โดยการจัดการเรียนรู้เรียนแบบ Active Learning ร่วมกับการจัดประสบการณ์โดยใช้โครงงานวิทยาศาสตร์เป็นฐาน เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความคิดร่วมยอด คิดเชิงเหตุผล และสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขั้นที่สาม เช็ค ขั้นประเมินผล เป็นการประเมินผลจากการปฏิบัติกิจกรรม Active Learning ร่วมกับการจัดประสบการณ์บูรณาการการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย ขั้นที่สี่ Action ขั้นปรับปรุงพัฒนา เป็นการนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงพัฒนาแผนการจัดประสบการณ์และกิจกรรม เพื่อให้สอดคล้องกับด้านการจัดการเรียนรู้เด็กปฐมวัยในรูปแบบซิต้าโมเดล
เอามาอีก เอามาอีก มีเปล่ามีกลิ่นเปล่า
มีกลิ่นไหมคะ ไม่มีกลิ่นแล้วว่าดอกอัญชันเนี่ยมันให้สีอะไรคะ
สีฟ้า
ให้สีฟ้า อ่ะทีนี้ ส่งต่อมาให้คุณครูค่ะ ครับผม ตุ้มตามนี่เขาเรียกดอกอะไรลูก
อันจัน
ดอกอัญชันดอกอัญชันมีสีอะไรคะ
อันจันเป็นสีขาว
อ๋อมันมีสีขาวด้วยแล้วมันมีสีอะไรอีก
มันมีสีแดงเลย
มันมีสี สีเขียว แล้วก็มีสี สีม่วงหรือสีฟ้า สีอะไรลูก สีม่วงหรือสีฟ้า
เพราะว่านิ่มๆ
อ่ะมันนิ่มๆแล้วมันมีสีอะไร สีม่วงหรือสีฟ้า สีฟ้า ดอกกระเจี๊ยบเพราะฉะนั้นเอาช่วยกันหยิบใส่จากขยับมาเอาน้ำตาลช่วยหยิบใส่เอาเติ้ลหยิบใส่เร็ว เพื่อนครับ หยิบดิหยิบได้หยิบเลยหยิบเลยอ่ะก้าวถือให้ให้น้องได้หยิบบ้างอ่ะก้าวถือ
ได้ไม่กลัว ต้องกลัวลูก
เด็กๆอย่าเอามือเอาแขนไปโดนกับหม้อนะคะ หย่อนห่างๆเอออย่างนั้นแหละไม่ต้องไปก้มใกล้ขนาดนั้นหย่อนแบบนี้ เออแค่นั้นพอ โอเค
อ้าว อ่าทีนี้ไม่ได้ไม่ได้เหรียญเอาทีนี้ขีดทางนี้นะเอานี่จับเอาทางนี้แล้วทำไม ทางนี้อ้าวทีนี้ขีดเอง
อาจับ
เวียงเวียงทางนี้ย้อยทางนี้ เอาหนีบไว้ เอาเราปล่อยไป
ใครรู้สึกเสร็จแล้วก็ส่งให้เพื่อนที่เขายังไม่ได้นะคะ ลองส่องดูซิลองส่องดูซิลองจับดูซิจับสุ่มดูซิว่ารูปทรงมันเป็นยังไง
ยกยกขึ้นดู
อ่ะยกยกหน่อยยกหน่อย
ยกดูเออ
วางลงบน วางบนนิ้วของตัวเองมือของตัวเองแล้วดูซิ
เออแล้วดู
เออ
มองเห็น
อ่ะ สัมผัสแล้วรู้สึกยังไงคะ รู้สึกเป็นไง มันมีน้ำหนักเป็นอย่างไรคะ
เบา
เออต้องตอบให้มั่นใจเนี่ยเสียงมงคลแล้วได้อีกแล้วหนึ่งคะแนน เรือนกระดาษทิชชู่เนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นยังไงหนักหรือเบา
เบา
เบาแล้วอันเนี้ยครูเอทำมาจากกระดาษอะไรคะ
ชิดสู้
หนาหรือบาง
บาง
หนาหรือบาง
บาง
นะทีละคน โอปอลคิดว่าจมหรือลอย
จม
ยังไม่บอกสาเหตุนะว่าทำไมถึงจม คิตตี้คิดว่าจมหรือลอย
ลอยค่ะ
ลอยกุนซี
ลอย
มงคล
จม ลอย
บอย
จม
จมเพราะฉะนั้นครูเอยังไม่เฉลย เราจะมาเฉลยคำตอบนี้โดยการทดอะไร
ทดลอง
เออเพราะว่าการทดลองเนี่ยมันจะทำให้เราหาคำตอบและข้อสรุปได้ว่ามันจมหรือมันลอยตอนนี้มันมีสองคำตอบแล้วมีเพื่อนที่ตอบว่าจมกับมีเพื่อนที่ตอบว่า
ลอย
ลอยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทด
ลอย
ทดลองกันว่ามันจมหรือลอยทีนี้เราก็จะมาดูปรากฏการณ์แล้วถ้าเราวางลงไปเนี่ยมันจมหรือลอยแล้วทำไมถ้ามันจมทำไมถึงจมถ้ามันลอยทำไมถึงลอยเพราะฉะนั้นพร้อมยัง
พร้อม
อ่ะกาแฟขยับมา มันเบาหรือมันหนัก
หนักหนัก
มันเบาอ่ะมันเบาหรือมันหนัก
หนัก
เอ้าหนักก็ต้องอ่ะถ้าลองดูอีกอันนึง อืมอ่ะ อันนี้ลอยไหม
ลอย
ลอยอ่ะคุณครูขอลองอีกอัน นะ อันนี้อะไรคะ
ลูกแก้ว
อ่ะครูเอแจกคนละหนึ่งลูก ค่ะ
นะคะ
ดูไว้นะ เขาเรียกว่าอะไรคะ
ลูกแก้ว
เอาวางลงมือแล้วลองดูซิอ่ะคุณครูมีหนึ่งลูกเหมือนกัน แล้วเด็กๆลองบอกคุณครูว่าลูกแก้วมันเป็นรูปทรงอะไรคะ
วงกลมวงกลมค่ะ
อ่ารูปทรงกลมแล้วมันมีน้ำหนักเป็นยังไงอ่ะลองจับพลิกไปมาได้แล้วบอกคุณครู อ่ะมิ้นลูกแก้วมีน้ำหนักเป็นไงคะ
หนัก
มีพีหนักครับ
หนักครับหนักครับ
อ่ะลูกแก้วมันมีความหนักใช่ไหมทีนี้คุณครูจะแจก คนละหนึ่งนี่คืออะไรคะ
ใบไม้
ใบไม้อ่ะหนึ่งใบขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะ เรามีทั้ง
ลูกแก้ว
ลูก เรามีทั้ง
ใบไม้
อ่ะแล้วลองสังเกตนะอย่าพึ่งนะ ปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นคะ
ลอย
จมไหม
ไม่จม
มีใบไหนจมไหมคะ
ไม่มี
อ่าใบไหนของคุณมิ้น ของพีทใบไหนคะเก้า ฮาคิค่ะอ่ะอันนี้ของคุณไหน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 อันนี้หรือเปล่าอันไหนคะ อ่ะอันนี้ของคุณครูใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นสังเกตนะใบไม้เป็นยังไง
ลอย
ลอยเมื่อเราวางลงบนน้ำแล้วมันลอยทีนี้เราถืออะไรอยู่
ลูกแก้ว
อ่ะวางลูกแก้วลงไป เกิดอะไรขึ้น
จมจม
ทำไมลูกแก้วถึงจม เพราะว่าอะไร ลูกแก้วมันมี น้ำหนักยังไง ฮะน้ำหนักอะไร
เมื่อกี้แค่บอกน้ำหนักเยอะ
น้ำหนักอะไรคะพีทพูดดังๆน้ำหนักอะไรคะ
อ่า
หนักเยอะ
น้ำหนักเยอะหรือเรียกว่ามัน
หนักหรือเบา
หนักหรือเบา
หนัก
พูดดังๆหนักหรือเบา
อ่า
หนัก
หนักหรือเบา เมื่อกี้เมื่อกี้เด็กๆยังให้คำตอบคุณครูอยู่เลยค่ะว่าลูกแก้วมันมีน้ำหนักหรือเบา
เบา
เหรอใช่เหรอคะเมื่อกี้ทุกคนยังให้คำตอบเหมือนกันเลยว่าลูกแก้วมีน้ำหนักหรือเบา หนักหรือเบามิ้น
หนัก
อืม
พีท
หนักหนัก
อ่าลูกแก้วมันมีความหนักเมื่อมันถูกวางลงไปที่น้ำก็ทำให้ลูกแก้วเป็นยังไง
จม
จมลงไปแล้ว ใบไม้เนี่ยมันเป็นยังไงหนักหรือเบา
เบา
เบาเมื่อเราวางมันลงไปมันเป็นยังไงคะ
ลอย
เออ
เดี๋ยวก้าวลองเอาอันเนี้ย
อ่ะ อมในกระดาษทิชชู่ทำให้ทิชชู่เป็นยังไง
หนัก
เมื่อมันหนักแล้วครูเอหยิบมันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไงเกิดอะไรขึ้น
เออ
ขาด
กระดาษขาดแสดงว่าเจ้ากระดาษทิชชู่เนี่ยมันหนาหรือมันบาง
บาง
ถ้ามันหนาเนี่ยครูเอหยิบขึ้นมามันจะขาดไหม
ไม่
ถ้ามันบางแบบเนี้ยหยิบขึ้นมามันก็จะเป็นยังไง
ขาด
มันก็จะขาดเนี่ยเห็นไหมเด็กๆก็ได้รู้จักความหนาความบางแล้ว
อุ้ยขอถามอีกหนึ่งคำถาม
ตอบให้ได้นะ
เมื่อกี้มันเป็นรูปอะไรก่อนที่มันจะตกลงไปอ่ะเป็นรูปอะไรลูกเรือ
เรือ
แล้วเรือหายไปไหนไม่เห็นมีเรือเลย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เรือจมไปแล้ว
แล้วมันเป็นไปไหนแล้วล่ะเรืออยู่ไหน
พังไปแล้ว
มันกลายเป็นอะไรไปล่ะ
มันกลายเป็นอะไรไปแล้ว
เป็นอะไรน่ะ
เละเละ
อ้าวมันกลายเป็นเละเทะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันโดนอะไรคะ
โดนน้ำ
นั่นแหละค่ะอ่าแล้วก็ค่อยๆตัด เอามือเนี้ยจับที่หัวขวด เออ แล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะพลิกด้านนี้ เออ เราต้องรู้จักพลิกมือค่ะ มันจะได้จับได้ ของเล่นชิ้นเนี้ย มันจะลอยหรือมันจะจมคะ ดังๆ
จะลอย
จะลอยใช่ไหมคะ ทำไมถึงคิดว่าลอยคะ เพราะว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เรือของเราประกอบไปด้วยอะไรอะคะ พูดดังๆเลย
มี
ฟองน้ำ
มีฟองน้ำแล้วก็ใบไม้ แล้วก็เป็นเชือก
อืม
แล้วจะมี หลอด
หลอดอันนี้มีหน้าที่ทำอะไรอะคะ
เอาไว้
เวลาระบายน้ำ
เอาไว้ทำให้น้ำมัน อันนี้ค่ะ
หมายถึงระบายน้ำออกอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วตรงนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้เอาไว้ให้มันตั้ง
เอาไว้ให้มันเป็นฐาน อ๋อ ให้มันตั้งกับน้ำใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ครูเอถามน้องมิ้นว่ามันถ้าเราจะคาดคะเนของเล่นเราเนี่ยว่ามันจะจมหรือลอย น้องมิ้นบอกว่ามันสามารถลอยได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราอยากรู้เราต้องทดอะไรลูก
ลอย
อ่ะ ทดลองถึงจะรู้คำตอบนะ ลอยไหมลอยไหม
ลอย
นับหนึ่งถึงสิบดังๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลอยหรือจม
ลอย
ลอยแสดงว่าของเล่นชิ้นนี้ของเราผ่านไหมคะ ผ่านเก่งมากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอา
หลังจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยซิต้าโมเดล โดยใช้การจัดประสบการณ์โครงงานวิทยาศาสตร์เป็นฐาน ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการสมวัย มีความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอน สามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบดีขึ้น ทำให้ผู้เรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข